สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยภาพรวมเกี่ยวกับ ภาพรวมประจำสัปดาห์นะครับ ก็วันนี้ทำลง 2 ที่นะครับ ก็คืออัดพร้อมกันนะครับ ลงทีเดียว 2 ที่ใน TradingView กับในเพจนะครับ ก็ เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์ คืออยากจะร้องไห้ นะฮะต้องอัดใหม่ โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ก็ระยะสั้นนะครับ เมื่อวานครั้งก่อนนะครับ ที่ลงไอเดียไปก็คือว่าหลังจากที่ราคามัน breakout ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เราจะเห็นว่ามีแรงมียอดนิดนึง แล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาดันไว้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยการเบรกขึ้นไปเนี่ยจะทำให้ กรอบแนวต้านของกรอบพักตัวตรงนี้นะครับ ที่18,300 ดอลลาร์เนี่ยกลายมาเป็น แนวรับนะครับ ซึ่งพอมันมีแรงซื้อเข้ามาสนับสนุนตรงโซนแถวนี้ก็เลยได้โซนแนวรับมาเพิ่มนะครับ ก็จะกลายเป็นโซนแนวรับจะอยู่ที่ประมาณ 18,500 ถึง 18,300 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็เท่าที่เห็นก็ดูแล้วมีนัยยะพอสมควรนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ ได้โซนมาแล้วเนี่ยราคามันมีการลงมา retest ให้เห็นพอดีนะฮะเนี่ยรอบนี้ก็มีแรงซื้อเข้ามาดันไว้อยู่นะครับ แล้วก็รอบนี้ทำ swing low ลงมาแถวๆ18,200 ดอลลาร์นะครับ ก็ยังมีแรงซื้อเข้ามาดันกลับขึ้นไปได้อยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ยังรับกันอยู่นะฮะแถวๆโซน 18,500 ถึง 18,300 นะครับ ดังนั้นแปลว่าถ้าจะไปต่อนะครับ ราคาจะต้องยืนเหนือโซนเนี้ยให้ได้นะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปต่อในระยะยาวนะครับ แต่ถ้า ยื้อๆแล้วเนี่ยมีการ breakout กลับลงมาเนี่ย ราคามันจะมีโอกาสกลับมาวิ่งเป็นโซนพักตัวไปต่อนะครับ แล้วก็โซนแนวรับตรง 18,500 ถึง 18,300 เนี่ยมันจะกลายเป็นโซนแนวต้านราคานะทีนี้การขึ้นไปอาจจะยากกว่าเดิมนิดนึงนะฮะแล้วก็อาจจะเจอช่วงพักตัวยืดออกไปยาวขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้ ยังดูดีอยู่นะครับ ยังมีโอกาสที่จะ รับกันตรงนี้แล้ว rebound กลับขึ้น throwback กลับขึ้นไปได้นะครับผม ทีนี้ถ้าในกรณีที่มันเป็น worst case ก็คือ breakout ลงมานะครับก็จะราคาเนี่ยมันก็จะมาวิ่งนะฮะในกรอบพักตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เนี่ย ชุดตรงนี้จะกลายเป็นระยะสั้นตรงนี้จะกลายเป็น false break นะฮะที่มันเบรกขึ้นมาตรงนี้ นะถ้ามัน breakout กลับลงไปนะ ตรงนี้จะกลายเป็น false break แล้วราคาก็จะมีโอกาสไปวิ่ง sideway ออกข้างในกรอบเดิมก็คือ 18,300 ถึง 17,500 นะครับประมาณนี้ แต่ถ้ามันลงมาต่ำกว่า 17,500 เนี่ยก็ต้องมาโฟกัสที่โซนแนวรับด้านล่าง 2 แนวก็คือ 16,500 ถึง 16,400 นะครับ แล้วก็ 15,900 ถึง 15,700 ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าภาพรวม ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยผมว่ายังไม่มีอะไรน่ากังวลเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าราคาเนี่ย week เนี้ยราคายังปรับตัวขึ้นมาเป็นบวกอยู่นะครับถึงถ้าให้ระยะสั้นมันย่อนิดหน่อยแต่มันก็ยังปิดบวกก็ยังดูดีอยู่นะครับยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อในสัปดาห์หน้าได้นะฮะ แต่ถ้า ผมมองอย่างนี้ดีกว่าถ้า ปึ๊บ ไม่ขึ้นมาฮะ ได้ละถ้าราคาเนี่ยนะฮะถ้าราคาจะไปต่อในระยะยาวนะสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าราคามันจะปรับตัวบวกขึ้นไปต่อได้เนี่ย วีคเนี้ยก่อนปิดแท่งเนี่ยมันต้องไม่หลุดนะฮะ ก่อนถึงพรุ่งนี้เช้า 7 โมงเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องรับอยู่นะครับโซนนี้ต้องรับอยู่นะครับ แล้วสัปดาห์หน้าจะมี potential ในการปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับแต่ว่าถ้าก่อนปิดตลาดนะครับก่อนปิดแท่งสัปดาห์ราคาปุ๊บ breakout กลับลงมาเนี่ยแปลว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก่อนที่มันจะปรับตัวขึ้นไปอ่ะมันจะมีโอกาสที่จะพักตัวก่อนนะฮะในช่วงต้นสัปดาห์ก่อนที่จะปรับตัว เลือกทางอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้ามัน sideway แล้ว breakout ลงด้านล่างเนี่ยก็ไปโฟกัสที่โซนแนวรับด้านล่างทั้ง2โซนนะฮะก็คือลงไปต่ำกว่า 17,500 เนี่ยก็ไปเจอแถวๆ 16,500 16,400 นะครับหรือ 15,900 ถึง 15,700 ซึ่งแถวเนี้ยก็ดูแล้วมีนัยยะพอสมควรนะครับแถวนี้ พูดไปให้ดูหลายครั้งแล้วนะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับภาพรวม Bitcoin เดี๋ยวผมทวนให้อีกทีหนึ่งก็คือตอนนี้ราคาในระยะสั้นเนี่ยมีโซนแนวรับนะครับอยู่ที่ 18,500 ดอลลาร์ถึง 18,300 ดอลลาร์ซึ่งถ้าราคาไม่หลุดไปต่ำกว่า 18,300 ดอลลาร์จนจบอาทิตย์นี้นะครับ ในอาทิตย์หน้าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะราคาเนี่ยจะปรับตัวขึ้นไปต่อได้เลยนะครับโดยมีโอกาสที่จะไปทดสอบจุด all time high เมื่อปลายปี 2017 ได้นะครับแถวๆ 19,000 ถึง 20,000 นะฮะแต่ถ้า ก่อนปิดแท่งสัปดาห์ราคาลงมาต่ำกว่า 18,300 เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ วิ่งพักตัวออกข้างนะครับ ในกรอบราคาที่ 18,300 ถึง 17,500 นะครับส่วนถ้ามันจะหลุด 17,500 ลงไปเนี่ยก็ค่อยไปโฟกัสไอตัวโซนแนวรับด้านล่างนะครับที่ 16,500 ถึง 16,400 แล้วก็อีกโซนหนึ่งคือ 15,900 ถึง 15,700 ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในกรณีที่มันปรับตัวขึ้นไปต่อได้ในสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้ามันไปอยู่แถวแถว 19,300 ตีว่า 19,400 ก็ได้นะฮะถึง 20,000 นะครับต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่เล่นสั้นไล่ราคานะฮะอาจจะเจอช่วงที่มันเป็น ทุบหลอกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะอาจจะมีการเล่นกับจิตวิทยาของนักลงทุนนิดนึงนะฮะอาจจะเพื่อให้เห็นภาพเหมือนช่วงต้นปี 2018 นะฮะ ว่ามันมีการทุบแล้วอาจจะลงต่อยาวอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าทุบแล้วนะครับ มันไม่ได้เสียทรงอะไรนะฮะโครงสร้างไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยโอกาสที่มันจะ ปรับฐานแล้วขึ้นไปต่อก็จะมีอยู่อาจจะเจอ correction บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องสนใจนะฮะแต่ถ้ามันไม่ทุบแล้วมันเบรกขึ้นไปได้เลยเนี่ย ก็ไปรอลุ้นแถวๆเป้า 261.8 Fib นะครับ หรือที่ประมาณ 21,898 ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะฮะของที่ราคามันปรับตัวมาในทั้งสัปดาห์นี้แล้วก็การคาดการณ์ในสัปดาห์หน้านะครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปอัปเดตรายวันนะครับ ผ่านทาง Trading View นะครับ แล้วผมก็ไปแชร์ในเพจให้อยู่ดีนะฮะ ก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับผม
It's caught in the crossfire.